ดีเซลมาแล้วนะครับสำหรับ Mazda CX-5 2.2 XDL All Wheel Drive ตัวท็อปคันนี้ปี 2019 นะครับ ตัวนี้กุญแจครบ 2 ดอกลูกค้าเจ้าของมือเดียวลำดับเดียวด้วยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอื่นๆของคันนี้กันดีกว่าครับมาเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของ Mazda CX-5 คันนี้นะครับทุกคนน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับทำสีนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน 100%นะครับมอกอยู่ครบนะตัวนี้ แล้วตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรดีเซลนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ 15-18 กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองนะครับแต่ว่านอกเมืองเนี่ยอยู่ที่ 17-20 กิโลเมตรสบายๆเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองแบบนี้เนี่ยนะครับเทียบเท่า BMW เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลเลยนะครับ แล้วคันนี้นะครับด้านหลังเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะทุกคนมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ parking sensor ด้านหลัง 4 จุด พื้นที่เก็บสัมภาระ 450 ลิตรนะครับ มีม่านบังแดดมาให้เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากวางของเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้พับเรียบเป็นแฟลตได้ด้วย เราสามารถกดพับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ 60 40 หรือว่าเราจะพับแบบ 40 40 20 ก็ได้เช่นเดียวกันนะทุกคน แล้วตัวนี้นะเป็นยาง Michelin Pilot Sport 4 SUV ปี 2024 ด้วยใหม่ ๆ เลยครับ ออปชั่นดีเซลและเบนซินภายในแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้นะครับมี Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ มี Lane Keep มาให้ด้วย แล้วก็ Heads Up Display ตัวนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีเครื่องเสียงเป็น Bose อีกต่างหากนะ แล้วก็หน้าจอเป็น Navigation นะครับ ตัวนี้ยังสามารถรองรับ DVD ได้นะทุกคน แล้วก็แอร์เป็นปรับออโต้แยกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับทุกคนนี่มีซันรูฟมาให้แบบนี้นะครับ บานใหญ่ ๆ เลย สว่างมากๆนะครับถ้าเกิดเปิดมาแบบนี้นะ เวลาไปเที่ยวไปไหนกันมาไหนไกลๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครกลัวร้อนก็สามารถปิดได้ อันเนี้ยไม่ร้อนแน่นอนครับ แล้วคันนี้นะครับภายในสภาพดีมากๆ ลูกค้าเก่าดูแลดีมากครับ ภายในผู้โดยสารกว้างนั่งสบายมากๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเปรียบเทียบกับ segment เดียวกันนะทุกคน CX-5 เนี่ยถือว่านั่งสบาย คือมันได้ความโอ่โถงนั่นเองนะครับ คือหลังคามันจะสูงกว่า ถ้าเกิดเป็น CRV อาจจะหลังคาเตี้ยกว่านิดนึงนะ เวลานั่งแล้วรู้สึกว่า position อาจจะแบบอึดอัดกว่าหน่อยนะครับ แต่ว่านิดเดียวไม่ได้เยอะนะครับ แต่ตัวนี้สภาพดีมากๆ legroom เหลือเยอะนะครับ headroom เหลือเยอะ แล้วก็ยังมีที่พักแขน มีที่วางโทรศัพท์ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำเปิดมาเป็นที่วางของมาให้ด้วย พร้อม USB A มาให้ 1 จุดด้วยครับสำหรับตัวนี้สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจ Mazda CX-5 2.2 XDL All Wheel Drive ปี 2019 ดีเซลคันนี้เนี่ยนะครับผมขายในราคาเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,300 บาทเท่านั้นเองแล้วยังรับประกันหลังการขายให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตร คุ้มครองเครื่องยนต์และเกียร์ 128 รายการด้วยนะครับ แล้วตัวนี้ใครซื้อสดไม่มี VAT 7%นะทุกคน แล้วใครที่สนใจคันนี้นะครับติดต่อช่องทางด้านบนนี้หรือว่า inbox ก็ได้ครับ